ติดที่ผง
เอาแล้วทำไมไม่วัดแต่เมื่อกี้ทำอะไร
ครับ
จะถ่ายภาพอ่ะ
เฮ้ยอยู่พี่อยู่
อ้าว
อยู่ทำไมไม่อยู่ใหญ่ด้วย
ตอนนี้คุณอุ่นได้ปลาช่อนแล้วนะครับ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ เพียแต่ช้าเกือบไปแล้ว
โอ้โห กว่าจะควักออกมาได้
ก็บอกแล้วถ้าไก่มันมาเดี๋ยวจับให้ ก็ติดมาตัวใหญ่นะเนี้ย
นี่ครับ
โอ้ยพี่
ตอนนี้
โอ้
โอ้โหมันจะขึ้นยากยังไงวะเนี่ย
โอ้โหตอนนี้เราได้ปลามาแล้วนะครับคุณผู้ชม
โห
ตอนนี้นะครับ
พี่เขาสุดยอดเลยว่ะ
พื้นที่ที่เราตกมันค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ
ขึ้นของเขาก่อนไว้ไอ้เหี้ย แต่ไม่อ้วนแล้วนี้วะ
อืม
นี
ของโป๊กเลยวะ
่ อันนี้คือตัวที่สองของวันนี้
แต่เนี้ยไซส์โลฝ่ายแล้วถ้าอ้วนนะ
โอ้
อ๋อ
โอ้ยอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ปลาดาบ
ทำไม
เฮ้ย
อยู่
ก็ถ่ายตอนสู้เบ็ดเลยอย่าไปถ่ายตอนได้ปลามาแล้ว ถ่ายตอนสู้เบ็ดดิ
ทำไมหัวโตป
มันเป็นงั้นอ่ะ
ลาตัวนี้ฉลาดมากครับ
ไม่หรอกบางทีมันเคยไปโดนเบ็ดใครมาแล้วแบบเจ็บปากมันแดกอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
กินอะไรไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อกี้เห็นหัวมันก็โลฝ่าแล้วไม่ได้เห็นตัว
ผมเจอปลาไดเอทครับปลาฟิตเนส เล่นนะ firm เลย
ปลาไม่เข้าเรือนรามาดอนออกมา ถือศีลอด
ตอนนี้
เอ้ยตรงนี้ไม่ต้องถ่ายนะ
ครับ
ปลดปล่อย
เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ คุณผู้ชม